แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม วันนี้ก็ อัดคลิปให้เต็มที่แล้วครับผม เลขวิ่งแม่เล็กมาแล้วเลขเฮียซัวเถาชุดล่ามาแล้วนะ แล้วก็ ปู่เทียนหลองจับทางให้นะแนวทาง แล้วก็มาชมเลขที่มีชื่อว่าเลขสวนกันนะ มันเดินสวนกันนะ เดินสวนกันไปเดินสวนกันมาแล้วจับคู่กันมันอยู่คนละฝั่งนะ คนละฝั่งคนละฝั่งคนละฝั่ง จับใส่กันเลยสวนกันดีนักนะ อ้าวตามชมนะครับผม ตามชมตามชม พักสายตากันก่อนนะกับทุ่งนาต้นไม้ใบหญ้านี่แหละ นะครับผม ตอนเย็นๆนะแดดร่มลมตก ตะวันรับขอบกำลังจะรับขอบ มันไม่มีป่านะขอบป่าขอบเขาไม่มี ทุ่งนานะ ข้าวสวยนะอ่าอันนี้ก็เป็นแนวป่า ข้างๆสตูดิโอเนี่ยไม่ทำลายนะเจาะเข้ามาแล้วก็มาตั้งสตูดิโอตรงนี้เลย นะครับผมอ่าเรามาฟัง คำเตือนกันก่อนนะ ก่อนที่จะมาชมตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะการคำนวณเพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะช่องปู่เยี่ยมพารวยไม่บวกไม่ลบไม่คูณไม่หารไม่ ยากยากเอาง่ายง่ายเอาง่ายง่ายเลขเดินหน้าถอยหลังเลขถอยหลังแล้วก็เดินหน้า เดินสวนกันไปสวนกันมาก็จับเข้าคู่กันนะ อ่า ถามข่าวกันละใครโชคดีบ้างนะ อันนี้เลขแทนกันนะจำให้ขึ้นใจนะตัวเลขแทนกันหนึ่งหกสองเจ็ด สามแปดสี่เก้าศูนย์ห้านะนี่ เป็นตำรานะ นิ้วมือสัมผัสกับตัวเลขได้นะเวลานับหนึ่งสองสามสี่ว่ากันไปนะ อ่าเลขติดประจำงวดนะอ่า ให้เลขติดแล้วงวดนี้จับให้อีกนะเลขติดประจำงวดมีแค่ห้าหกเจ็ดเจ็ดหกกับเจ็ดนะนี่เจ็ด อ่าจับเองนะหกศูนย์หกหนึ่งหกสองเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง ให้สามตัวแปดหกหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่ง รอผลนะหกหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดกลับด้วยสองตัวนะ กลับไว้กลับไว้กลับไว้ตัวเด่นนะ วงกลมให้แล้วอ่า อ่ะเรามาดูว่าเลขสวนทางกันนะมันสวนทางกันยังไงนะ มาตามชมกันนะ ไม่ใช่เลขสวนทางก้นนะมันข้างบนนี่มัน เลขสวนทางก้นนี่ไม่ใช่เลขสวนทางกันลืมใส่ไม่หันนะ ชุดนี้จะทวนให้นะแล้วก็ชุดจริงเอาหนึ่งชุด อ่าทวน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  ทวนเพื่ออะไรเพื่อให้เราคล่องในการเขียนในการทำนะ แปดเจ็ดสองแล้วมาศูนย์ห้านะอ้าวสองนี่มาตั้งนะ สองสามสี่ห้า เอากี่ตัวให้ดูก่อน เอาห้าตัวนะ สองสามสี่ห้าหก อ่าสวนมาทางนี้นะ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่เอาเขียนได้หมดเลยมันได้เขียนแล้ว เดี๋ยวอธิบายทีหลังนะเอาหลักห้า ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าศูนย์หนึ่งสองสามได้เลขสิบห้าหลักนะ สามสี่ห้าหกเจ็ดเดินหน้าอย่างเดียวนะ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ สี่ห้าหก เจ็ดแปด แปด หก แปดเก้า ศูนย์หนึ่งสอง อ่าฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะเอาสาม สามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะจะไม่ประกบให้ดูนะแต่จะเขียนว่าตัวเลขที่มันมามันอยู่ตำแหน่งไหนนะ ขีดเส้นปรืด อ่าทางนี้ปรืดขีดผิดนะฮะปรืด ปรืด ปรืด ปรืดตรงกลางเอาแถวเดียวนะไว้ อ่าจะวงกลมให้ดูว่ามันอยู่แถวไหนนะ ออกศูนย์ห้านะอ่าตำแหน่งนี้ ไม่ออกนะขอเปลี่ยนปากกา ศูนย์เก้าตรงนี้นะ อ่ายิงมาใส่ห้าหก ศูนย์หนึ่งยิงมาใส่หกเจ็ด นี่ไม่ออกห้องหนึ่งก็ออกห้องหนึ่งนะออกศูนย์ห้าอ่า ศูนย์ห้าออกสามศูนย์ สามสองไปใส่แปดเก้า สามสี่ข้ามมาใส่ศูนย์เก้า ออกสามศูนย์ตรงๆนะ สามศูนย์มาใส่ห้าสามพวกนี้ไม่ออกนะแต่จะมาออกห้องเดียวกันนี่เห็นไหมเห็นไหม สามกับห้าอยู่ห้องเดียวกันนี่ ที่จริงมันต้องแปดเจ็ดก็ไปสามห้า แปดเก้าก็ไป ไปห้าสี่นะฮะ อ่าเรามาดูช่องช่องนี้ ห้าสามออกแปดสองไหมนะ ศูนย์หนึ่งไปหกเจ็ด หนึ่งสองไป แปดเจ็ด สองแปดเป็นสองแปดเจ็ดสองแปดนะแต่ว่าเวลามันออกมันออกแปดสอง จับมาทางนี้ได้นะอ่า เราก็มาดูว่างวดนี้จะมายังไงเลขสวนทางกันนะ อ่ะพักสายตากันสักครู่นะ มาตามต่อ เลขสวนทางกันนะฮะ เลขเดินสวนทางกัน หนึ่งกยหกหก อ่าเรามาตามชมงวดนี้กันเลยนะ มันจะสวนกันแบบไหน เลขออกสี่เจ็ดหนึ่งนะ เจ็ดแปดสองกับ หกเจ็ดล่าง อ่ะจับสองมานะตั้ง สองสามสี่ห้าหก หกเจ็ดแปด เก้า ศูนย์ ศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ อ่าได้เลขโครงสร้างของมันแล้ว เราจะมาตัดเลขออกนะ ขีดเส้นลงมาเลยปลืดปลืดนาน นี่ยังไม่สำเร็จนะเป็นโครงสร้างของมันอยู่ อ่าเราตัดออกนะเลขไม่มาตัด สองสามสี่ไม่มานะตัดออกเลยนี่ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บมา ศูนย์เก้านี่มันจะต้องยิงไปหาห้าหก ศูนย์หนึ่งนี่ต้องยิงไปหา เจ็ดหกกลับได้นะฮะ อ่าเลขมานะเลขมา ถ้าตัดด้วยสองสามสี่ตัดออกเลขมาตัวไหน มาห้าหกเจ็ดนะฮะ อีกกลุ่มหนึ่งมาแปดเก้าศูนย์หนึ่ง นะห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนี่เป็นเลขมาครบนะฮะ หกตัวเอาสองด้วยนะแปดเก้าศูนย์หนึ่งอ้าวครบ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่งอ่าอันนี้เลขมาครบนะฮะ มาครบร้อยสิบหน่วยนะ ศูนย์หนึ่ง ห้าหกเจ็ดแปด เราก็เอาเลขวิ่งตัวนี้เป็นประธานนะ ห้าหกเจ็ดนี่นี่ห้าหก หกเจ็ดนี่สี่ตัวนี่มันต้องมานะเดี๋ยวจะ ลงสีให้ สแกนให้ถึงจะชัดเจนนะ ตัวใส่ใส่กันนะ มันจะได้กี่ตัวลองดู สิบนาทีแล้วนะจับ จับมาทางนี้นะ ห้าศูนย์ ห้าเก้าหกศูนย์หกเก้า จับมาทางนี้นะ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง หกศูนย์หกหนึ่ง ได้แปดชุดครับผม ถ้ากลับก็ได้ สิบหกชุด ตัดได้ไหมนะถามว่าตัดได้ไหม ผมจะตัดด้วยเลขชุดตัด เอาอยู่นะ สองสามสี่ห้าห้าหกเจ็ดแปด แปดเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ สี่ห้าหกเจ็ด หาเลขดับเรานะ ตัดไม่ลงสักตัวนะสี่ห้าหกเจ็ด หกเก้ามีไหมห้าหกเจ็ดแปดหกเก้าไม่มี หกศูนย์มีสองตัวหกหนึ่ง หกศูนย์ตัดไม่ลงครับ ก็ ถ้าชอบหลักหนึ่งนะหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ชอบหลักศูนย์ก็หกศูนย์มีสองตัวนะเอาหกศูนย์กับเจ็ดศูนย์ อ่ะตัวมาแรงนะครับผมห้าหกเจ็ดมา ห้าศูนย์ก็ยังติดมาด้วยนะห้าศูนย์ ห้าหกเจ็ดเนี่ยหลักร้อยเอาแปดเก้านี่ใส่นะ สามตัวครับ ถ้าห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งมาครบหลักร้อยเอา แปดเก้าใส่นะ ศูนย์หนึ่งหน่วยนอนะ แปดเก้าร้อย หกเจ็ด หน่วย อ้าวสิบ สิบหน่วยนะ ร้อย แปดหกศูนย์แปดหกหนึ่ง แปดเจ็ดศูนย์แปดเจ็ดหนึ่ง เก้าหกศูนย์ เก้าหกหนึ่ง แปดเจ็ด เอาเก้า แปดเจ็ดหนึ่ง อัน เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดศูนย์อ้าวซ้ำกันนะฮะ แปดเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์แปดห้าศูนย์นะอาห้าศูนย์ก็เอามาลงด้วย เออ ไม่ถึงจอมาเห็นนะเห็นหรือยังครับผม สามตัวลองจับกันลองดูนะ ฮะแปดเจ็ดศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าหกหนึ่ง เก้าหกศูนย์แปดหกหนึ่ง อ่าตัวนี้แรงนะแปด หกหนึ่งเก้าหกหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง อ่ะอำลาพาจากกันเท่านี้นะครับผม มาครบร้อยสิบหน่วยนะ สองตัวก็มีแค่นี้อ้าวเขียนรอผลให้หน่อยนะ รอผล นะฮะสูตรนี้จะมาไหมเลขเดินสวนกัน อำลาพาจากเท่านี้นะครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว